สวัสดีครับวันนี้เรามาดูสัตว์กันนะครับเต็มน,นวดเลยดูนะครับมีตัวนนอะไรบ้างไดโนเสาร์โอเรหไดโนเสาร์ดู Fish, ah, lead, feed, buffalo, why yellow buffalo. พาวออร์เรนพาวด็อกชนะคิงด็อกอีลฟ์น์ยังกรีนอีลฟ์น์ทีเร p a u s, <Pause>. <S Okay, bye bye.